สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวกี้พากิน channel จ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวกี้พากิน channel จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินก๋วยจั๊บซี่โครงไก่จ้ะพี่น้องมาแบบถาดบักใหญ่ได้จ้ะ ซี่โครงก็มาเป็นโค้งๆเลยจ้ะพี่น้องผักข้างเคียงเฮาก็จะมีสลัดจ้ะมื้อนี้แล้วก็ผักโหระพาเนาะจ้ะเนาะก่อนที่จะไปกินฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวกี้ในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้ะพี่น้องเนาะไปกินเลยจ้า สาวกี้ปรุงไว้แล้วเด้อจ้าแต่ยังบ่ได้อันคลุกเข้ากันนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้สาวกี้กินเส้นอันใหญ่กับเส้นเล็กเด้อจ้า อืม อืม มื้อนี้สาวกี้บ่ได้เฮ็ดเองเด้อจ้า สาวกี้ไปซื้อมาอยู่ในตลาดจ้ะพี่น้องอยู่แถวอันตลาด อ่าอยู่แถวทุ่งสว่างเด้อจ้าเด้อร้านก๋วยจั๊บริมคลองจ้าเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บค่ะแม่ค้าก็ใจดีจ้ะพี่น้องไปลองไปซิมเบิ่งเด้อจ้าไผอยู่อำนาจเจริญ ซิมกันเด้อจ้ะพี่น้อง อืม แบบแซ่บ อืม มื้อนี้สาวกี้สั่งเป็นแบบน้ำตกเด้อจ้า ก๋วยจั๊บเพิ่นก็จะมีเป็นน้ำตกน้ำใสเด้อพี่น้องเด้อเพิ่งเคยเห็นก๋วยจั๊บน้ำตกจ้ะแซ่บไปลองซิมเบิ่งเด้อจ้า อืมแซ่บแบบ อืม อืม เสียงดังในจักหน่อยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นเล่นอยู่แถว หลังอันหน้าโทรทัศน์จ้ะ อืม อืม มันจะเฮ็ดแบบ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะ ใส่ลูกชิ้นใส่หยังนำแต่ก็อู้แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม ร้านประจำสาวกี้เองจ้ะ อืม พี่น้องก๋วยจั๊บเพิ่นก็จะมีแบบธรรมดาพิเศษแล้วก็จัมโบ้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่สาวกี้ซื้อแบบจัมโบ้มาจะได้เป็นถาดเลยจ้ะ อืมครับ อืม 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 มีตีนไก่นำเลยจ้ะพี่น้อง ตีนแบบง่ายอวบๆเลยจ้ะ อืม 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 อืมละลายในปาก กระดูก อืม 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 พี่น้องถาดบ่ใหญ่หนึ่งสาวกี้คงกินบ่เบิดดอกเนาะจ้ะ กะละมังเลยพี่น้อง มันเป็นถ้วยธรรมดา อืม อืม อร่อยบอกต่อพี่น้อง ถ้าอำนาจ ไปลองกินเบิ่งได้จ้ะก๋วยจั๊บริมคลอง แถวปตททุ่งสว่างจ้ะพี่น้อง อืม ร้านประจำสาวกี้เองจ้ะ อืม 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 แซ่บ อืม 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 พี่น้องสาวกี้ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อืม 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 พี่น้องมื้อนี้สาวกี้ก็อิ่มแล้วเด้อจ้า ผู้ใดมาคลิปนี้สาวกี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวกี้ในเด้อจ้า มื้อนี้สาวกี้ขอโตวลาไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ